ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
เจเล่ชิววี่เยลลี่กลิ่นนมเปรี้ยว มีวิตามิน อร่อย บีบสนุกทุกรสชาติ ลองยัง
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
เติมเต็มมนต์เสน่ห์แห่งอาหารไทยด้วยกะทิแท้100%คั้นทันทีจากมะพร้าวเนื้อขาวแน่น เพื่อให้ได้น้ำกะทิเข้มข้น หอม มัน บรรจุด้วยเทคโนโลยีทันสมัย คงความหอมให้ยาวนาน กะทิขวดชาวเกาะ หัวใจแห่งความอร่อยของทุกครัวเรือน กะทิชาวเกาะกะทิแท้100%
อัมพลฟู้ด
เซรั่มช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก สูตรใหม่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำใน 2 สัปดาห์ ให้ผิวคุณสวย รู้สึกดูกระจ่างใส ลองเลย
แค่เปิดเล ก็ joy กับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน moment ไหนก็ joy ได้ แค่เปิดเลก็อร่อย จอยไม่หยุดเลย